มันก็เริ่มเดือดแล้วครับ เปิดมันออกมา ช่วงนี้ฝนก็มันตกด้วยพ่อแม่พี่น้องตกมาเนี่ย พื้นที่ถ่ายคลิปก็มันน้อย เราก็ ดูขาไก่ของเรามันจะสุกหรือยัง โอเคแล้ว